เอาง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเหล็กฉากนะถ้าว่าเราต้องการจะต่อเหล็กฉากให้มันตรง ก็คือง่ายๆเลยนะครับ เอามาวางบนบนบนคู่มันแบบนี้เลยนะครับ มาวางแบบนี้ เราชิ้นที่จะต่อเราก็มาตั้งแบบนี้เลย นะครับ เราจะวางบนคู่ที่เป็นเหล็กฉากของมันแบบนี้ก็ได้ นะครับหรือว่าจะเอาเหล็กอื่นเหล็กอื่นแบบนี้ก็ได้ มากดแบบนี้ แบบนี้ กลมก็ได้เหล็กกลมนะเรามาตั้งแบบนี้เลย นะครับ ครับ ตั้งแบบนี้ ก็จะได้มุมต่อเลยนะครับ นะครับ มันไม่ยากเลยต่อเหล็กฉากแล้วก็ อีกนิดนึงนะครับ เพื่อความเพื่อเพื่อว่าเราเจียแล้วมันจะได้ติดแข็งแรงบากนิดนะครับ บากนี้เรา taper บากมุมมันนิดด้านเดียวก็ได้หรือสองด้านก็ได้นะครับ แต่เหล็กแบบนี้ไม่ไม่จำเป็นต้องสองด้านด้านเดียวก็ได้นะครับ แล้วเราก็มาตั้งแบบนี้เลย นะครับบนคู่ของมันง่ายที่สุดเพราะส่วนมากเราจะมีคู่ของมันอยู่แล้ว ตั้งปั๊บแบบนี้เลยเราก็เชื่อมล็อกสองด้าน สองจุดสามจุดหนึ่ง หนึ่งสองสาม ทีนี้เราก็เชื่อมเต็มได้เลยนะครับ เราจะไม่เชื่อมข้างหลังนี่ก็ได้ เราจะไม่เชื่อมข้างในนี่ก็ได้นะพอเราบากกว่านี้เราก็เว้นช่องนี้ให้ให้มันซึมลงมาถึงข้างข้างล่างเลยนี่เราไม่ต้องเชื่อมมันก็ได้ข้างในนี่ แบบนี้ครับห่างแบบนี้ ปรับไฟให้แรงประมาณก็โอเคใช้ได้เลย ทีนี้เราก็เชื่อมได้เลย เราจะเชื่อมลากเชื่อมไม่ลากก็แล้วแต่เรานะครับ ครับก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ อันนี้เราก็เจีย เจียให้เสมอก็ใช้งานได้เลยนะครับง่ายๆแบบนี้เลยครับการเชื่อมต่อเหล็กฉากครับลองดู